บทที่ เก้าร้อยสิบเจ็ด สนามลิดรอนชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ในสภาพสมดุล การรุกของหลงหยางค่อยๆลดลง ตั้งแต่การโจมตีเบื้องต้นจนถึงการโจมตีแบบเต็มรูปแบบที่ด้านหลัง มักจะเกิดขึ้นในกรณีขององค์การรักษาโดเมน และการใช้โดเมนก็มหาศาลการโจมตีเป็นเวลานานแม้แต่ระดับราชาก็ค่อนข้างไม่ยั่งยืน แต่เสี่ยวซานก็เหมือนหลุมลึกยิ่งการโจมตีของคู่ต่อสู้แข็งแกร่งมากเท่าไรเขาก็ยิ่งดูดซึมได้ดีการโจมตีของคู่ต่อสู้ยิ่งอ่อนแอ เขาดูดซับน้อยลงมันเหมือนกับลูกบอลแค่นวดคู่ต่อสู้แต่เขาไม่สามารถทำลายการดูดซึมในชีวิตของเขาได้ ท่านผู้เฒ่าจินระวังตัวด้วย เสียงของหลงหยางดังอยู่ในหูของเสี่ยวซาน จากเสียงของเขาอย่างน้อยเสี่ยวซานไม่ได้ยินถึงความเกลียดชังใดๆถูกต้องหรือไม่เปลวเพลิงหลังจากชีวิตของเขาหลอมรวมและหล่อเลี้ยงเป็นประโยชน์ต่ออนาคตนี้มากซึ่งทำให้หลงหยางไม่สามารถเป็นศัตรูกับเขาได้ การโจมตีของหลงหยางมาถึงแล้วในวินาทีต่อมาแสงและเงาก็สั่นไหวและร่างที่แข็งแกร่งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านข้างของร่างของเสี่ยวซานแอร์และมันก็เข้าสู่ขอบเขตของพลังงานเปลวไฟดูดกลืนของเขาโดยตรง พลังชีวิตดูดซึมอะไรแล้วการโจมตีระยะประชิดล่ะร่างของหลงหยางกระพริบและร่างกายของเขาก็วิ่งไปที่ด้านข้างของเสี่ยวซานภายใต้ผ้าคลุมสีแดงสีทองและในขณะเดียวกันเขาก็ตบไหล่ของเสี่ยวซานด้วยฝ่ามือ การโจมตีได้แสดงความเมตตาแล้วยังไม่หมดสิ้นและไม่ต้องการทำร้ายถังซานถ้าไม่ใช่เพราะคำสั่งของจักรพรรดิเทียนหยางมันก็ไม่อยากโจมตีแบบนี้ ความรู้สึกที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากเสี่ยวซานนั้นวิเศษมากแม้แต่ในการต่อสู้ครั้งนี้เขารู้สึกว่าพลังของเขาสามารถยืดอายุของเขาได้อีกหนึ่งปีผลประโยชน์แบบนี้หาไม่ได้จากที่ไหนเลยและแม้แต่ระดับของเปลวไฟก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เสี่ยวซานสัมผัสได้ถึงการมาถึงของมันโดยธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลงหยางเตือนเขาอย่างจงใจ หันหัวของเขาเสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยที่หลงหยางและแปดหนามบนหลังของเขาก็ใสกระจ่างในเวลาต่อมาโดยที่ร่างกายของเสี่ยวซานเป็นศูนย์กลาง สีทองทั้งหมดก็หายไปในทันทีและสีฟ้าสดใสก็กลายเป็นสีน้ำเงินเข้มในทันทีภายในเส้นผ่านศูนย์กลางสิบเมตรมันกลายเป็นโลกสีน้ำเงินเข้มโดยสมบูรณ์ เวลานี้หลงหยางอยู่ตรงหน้าร่างกายของเขาแล้วแอร์และมันเกิดขึ้นในช่วงสีน้ำเงินเข้มที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงสิบเมตร โดเมนนี่คือปฏิกิริยาแรกของหลงหยางในฐานะราชาวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่จิตสำนึกของตัวเองก็ค่อนข้างทรงพลังเช่นกันแอร์และมันรู้สึกแย่เป็นครั้งแรกจิตใต้สำนึกฉันต้องการถอยแต่มันสายเกินไป แรงดูดที่เหนียวเหนอะถูกแสดงออกมาอย่างชัดเจนในรัศมีสีน้ำเงินเข้มแม้จะมีความแข็งแกร่งแต่ก็ไม่สามารถออกไปได้ตั้งแต่แรกและโดเมนสีน้ำเงินเข้มก็ดูเหมือนจะมีพลังเวทมนต์ไม่สิ้นสุดและพลังดูดอันทรงพลังก็เข้ามาทันที ไม่ใช่ดูดดึงร่างกายแต่เป็นดูดดึงพลังชีวิตพลังของทุกสิ่งหลั่งไหลออกมาราวกับระเบิดการบริโภคของหลงหยางในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ค่อนข้างมาก ในเวลานี้เมื่อถูกรัศมีสีน้ำเงินเข้มดูดเข้าไปจู่ๆฉันก็รู้สึกถึงความว่างเปล่าอย่างแรงกล้าในตัวบุคคล สิ่งที่สัมผัสจากสวรรค์ของเขาสื่อถึงเขาคือวิกฤตที่รุนแรงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เขาไม่สนใจที่จะโจมตีเสี่ยวซานอีกครั้งฝ่ามือที่ตบมันไม่กล้าแตะต้องร่างกายของเสี่ยวซานและกระโดดถอยหลังทันที อย่างไรก็ตามหนามทั้งแปดบนหลังของเสี่ยวซานขยับไปในเวลานี้และหนามที่แข็งและตรงแต่เดิมก็โผล่ออกมา กลายเป็นกิ่งก้านแอละพันเข้าหาร่างของหลงหยางรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อภายใต้แรงดึงดูดของรัศมีสีน้ำเงินเข้มความเร็วของหลงหยางช้าลง มันยิงแสงสีแดงทองเจิดจ้าออกมาจากตัวของมันพยายามกระเด็นออกจากกิ่งที่หนามกลายเป็นหนามแต่ในวินาทีต่อมาสีแดงทองที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของมันก็หลอมรวมเป็นเปลวเพลิงสีน้ำเงินอย่างเงียบๆกิ่งก้านเกี่ยวพันกันในทันทีขวางเส้นทางการหลบหลีกทั้งหมดของมันแอละพันเข้ากับร่างกายของมันอย่างแน่นหนา จากนั้นรัศมีสีน้ำเงินเข้มก็เต็มร่างกายของหลงหยางทันทีทำให้พื้นผิวของร่างกายทั้งหมดปกคลุมไปด้วยชั้นของสีน้ำเงินเข้ม หลงหยางรู้สึกเพียงว่าพลังงานชีวิตของเขาหลั่งไหลออกมาทันทีไม่ว่าเขาจะควบคุมมันด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์อย่างไรเขาก็ไม่สามารถควบคุมการระเบิดของพลังงานชีวิตจากภายนอกได้ทั้งคนยังรู้สึกอ่อนแออย่างมากในทันที ปรมาจารย์จินะมีเมตตาหลงหยางกล่าวอย่างเร่งรีบเสียงของเสี่ยวซานก็ฟังดูอย่าเข้าใกล้ฉันมากเกินไปในอนาคตตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองของเราขี้อายเกินไป ในรอยยิ้มรัศมีสีน้ำเงินเข้มก็ถูกยกขึ้นและในเวลาเดียวกันสีฟ้าอ่อนเปลวไฟสีทองตามห่อหุ้มร่างกายของหลงหยางพลังงานชีวิตที่เขาเพิ่งนำออกไปถูกรวมเข้ากับการกลับมาและร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว หลงหยางถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบถอยห่างจากเสี่ยวซาน จากนั้นมันก็เห็นเสี่ยวซานด้วยรอยยิ้มที่พยักหน้าไปฉันยอมรับ จินเหมียวหลินผู้นี้เอาชนะหลงหยางได้จริงหรือจักรพรรดิสวรรค์ทั้งหกที่ปรากฏตัวรวมทั้งจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางมีความรู้สึกที่เหลือเชื่อ นี่ยังเป็นตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองอยู่หรือไม่เป็นที่ทราบกันดีว่าเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่เก่งในการต่อสู้ แต่เมื่อเสี่ยวซานเพิ่งเผชิญหน้ากับหลงหยางเขาไม่เคยถอยหลังตั้งแต่ต้นจนจบด้วยความแข็งแกร่งของขอบเขตของราชาลี่หยางมันไม่สามารถทะลุผ่านการปกป้องชีวิตของเขาได้และในที่สุดเขาก็พ่ายแพ้ จักรพรรดิสวรรค์ทุกคนรู้ดีว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับเสี่ยวซานที่จะประสบความสำเร็จในการซักถามของเขาและจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางได้ทักทายพวกเขาในประเด็นนี้แล้ว แม้นี้เป็นบททดสอบของเสี่ยวซานมากกว่าอย่างไรก็ตามไม่มีใครคิดได้ว่าเสี่ยวซานจะเอาชนะโรงไฟฟ้าระดับราชาของเผ่าลี่หยางได้โดยไม่ปล่อยกำลังทั้งหมดเลย แม้ว่าหลงหยางจะไม่ได้ทรงพลังที่สุดในบรรดาราชาผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลลี่หยางแต่เขาก็เป็นราชาของตระกูลที่แข็งแกร่งกลุ่มแรก ในขณะที่จักรพรรดิสวรรค์อดไม่ได้ที่จะรู้สึกชื่นชมเสี่ยวซาน บอกเรามาคุณทำได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับโดเมนของคุณจักรพรรดิเทียนหยางมองเสี่ยวซานด้วยความชื่นชม แม้ว่าเขาจะไม่ได้เดาก่อนที่ถังซานจะชนะแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่เขาก็มีความมั่นใจในตัวเขาและเสี่ยวซานก็มอบปาฏิหาริย์ให้กับเขาจริงๆเสี่ยวซานโค้งคำนับเขาแล้วพูดว่าฝ่าบาทพวกเราไม่เก่งการต่อสู้นี่เป็นสิ่งที่รู้กันดีเรามีวิธีการต่อสู้ไม่มากนัก สิ่งที่เราเชี่ยวชาญคือการควบคุมพลังงานชีวิตอาจเป็นเพราะเราเขาอ่อนแอเกินไปและความอ่อนแอของเขาในเรื่องนี้ก็นำไปสู่การเป็นที่ต้องการของผู้ที่สนใจด้วย ดังนั้นหลังจากที่บรรพบุรุษของต้นไม้ฟื้นได้ไม่นานเขาก็ปลุกความสามารถใหม่สำหรับตระกูลของฉันเรียกว่าลิดรอนชีวิตฉันแบกรับความสามารถที่บรรพบุรุษของต้นไม้มอบให้ แข็งแกร่งที่สุดจึงก่อตัวเป็นอาณาเขตมีเพียงตอนนี้คือสีน้ำเงินเข้มเพียงว่าโดเมนนี้สามารถครอบคลุมพื้นที่เล็กๆได้เพียงสิบเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรถ้าพี่หลงหยางไม่เข้าใกล้ฉันในตอนนี้แม้ว่าฉันอาจจะไม่แพ้แต่ก็ไม่ชนะเพราะฉันไม่มีทางโจมตีอย่างอื่นได้ ชีวิตลิดรอนจักรพรรดิเทียนหยางมองเสี่ยวซานอย่างประหลาดใจแล้วโบกมือให้เขามานี่สิลองใช้โดเมนของคุณกับฉันให้ฉันได้สัมผัส ตกลงเสี่ยวซานก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมาถึงจักรพรรดิเทียนหยางรัศมีสีน้ำเงินเข้มเบ่งบานอีกครั้งปกคลุมจักรพรรดิเทียนหยาง ทันใดนั้นจักรพรรดิเทียนหยางก็รู้สึกถึงแรงดูดแปลกๆที่มาจากเสี่ยวซานแรงดึงนี้จะไม่ดูดร่างกายของเขาหรือจิตสำนึกของเขาแต่ถึงแม้จะมีระดับการฝึกฝนของเขา พลังงานชีวิตของเขาเองก็ถูกเทออกไปพร้อมกับมันและถูกถังซานดูดออกไปและแสงสีน้ำเงินบนร่างของเสี่ยวซานก็สว่างขึ้นและสว่างขึ้นเมื่อดูดซับพลังงานชีวิตของเขา บทที่ เก้าร้อยสิบแปด รังสีของแสงรอบๆร่างของจักรพรรดิเทียนหยางยังคงดำเนินต่อไปสามครั้งจากนั้นเสี่ยวซานก็ถูกระเบิดออกโดยแรงและตกลงไปหลายสิบเมตร ช่างเป็นการกีดกันชีวิตที่เลวร้ายจริงๆลึกลงไปในดวงตาของจักรพรรดิเทียนหยางความประหลาดใจไม่สามารถปกปิดได้ ในช่วงเวลานั้นเขาได้พยายามอย่างน้อยสามวิธีในการสกัดกั้นการลิดรอนชีวิตของเสี่ยวซานแต่ถึงแม้ระดับการฝึกฝนของเขาเขาก็ทำไม่ได้เขาคือจักรพรรดิแห่งสวรรค์ เสี่ยวซานไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาเลย การลิดรอนชีวิตของคุณดูเหมือนจะมีลักษณะขององค์การเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอนหรือจักรพรรดิเทียนหยางมองเสี่ยวซานอย่างสงสัย เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่จะสร้างได้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามตราบใดที่ความแข็งแกร่งไม่เกินบรรพบุรุษพวกเขาควรจะรับผลกระทบจากโดเมนของฉัน แต่โดเมนของฉันเองก็ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆภายในระยะเมตรประการที่สองในกระบวนการปล่อยสนามถ้าร่างของฉันถูกฝ่ายตรงข้ามฆ่าหรือถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศไม่มีทางที่จะกลืนมันต่อไปได้ดังนั้นฉันจึงมีฝ่ายตรงข้ามจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่มีความแข็งแรงต่ำกว่าฉันหรือคล้ายกับฉันหน้าที่ไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าคุณ จักรพรรดิเทียนหยางไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถยับยั้งด้วยวิธีนี้ซึ่งแตกต่างจากหลงหยางตราบใดที่หลงหยางถูกดูดโดยเขาเป็นเวลาสั้นๆร่างกายของเขาจะอ่อนแอและจากนั้นก็ยากที่จะหลุดพ้นแต่จักรพรรดิระดับสูงไม่สามารถคงอยู่ได้ด้วยวิธีนี้เพียงอย่างเดียว แต่จักรพรรดิเทียนหยางไม่ได้เปลี่ยนความคิดเห็นเพราะคำอธิบายของเสี่ยวซานความสามารถในการต่อสู้แม้กระทั่งจักรพรรดินั้นเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอน ทุกคนควรจำไว้อย่าเข้าใกล้มันในอนาคตรอบเจ้าตัวเล็กคนนี้ว่ากันว่าตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองนั้นอ่อนแอในการต่อสู้ด้วยการลิดรอนชีวิตนี้มันไม่ได้อ่อนแอแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่จำเป็นแต่มันลดชีวิตลงจริงๆเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองแตกต่างไปจากเดิมจริงๆแล้วจักรพรรดิเทียนหยางให้การยอมรับเสี่ยวซานอย่างเต็มที่สนามกีดกันชีวิตเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากในระดับเดียวกันคุณต้องไม่เข้าใกล้เขาอีก หลงหยางยิ่งมั่นใจมากขึ้นไปอีกถ้าเขาโจมตีจากระยะไกลเท่านั้นพลังงานช็อตที่บริสุทธิ์จะหลอมรวมด้วยพลังงานชีวิตของเสี่ยวซานแต่ถ้าเขาใช้อาวุธสำหรับการโจมตีระยะไกลการดูดซึมชีวิตของเสี่ยวซานคงจะไม่สามารถต้านทานได้ แต่ถ้ามันอยู่ในขอบเขตขององค์การลิดรอนชีวิตของเขาหลงหยางถามตัวเองว่าถ้าเขาไม่สามารถอยู่ได้สิบวินาทีเขาอาจจะสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาเฉพาะเมื่อคุณได้สัมผัสมันจริงๆเท่านั้นคุณก็จะรู้ว่าการลิดรอนชีวิตนั้นรุนแรงเพียงใดและรวดเร็วเพียงใด ฝ่าบาทผ่านการทดสอบครั้งแรกของฉันหรือไม่เสี่ยวซานถามด้วยรอยยิ้ม จักรพรรดิเทียนหยางอดไม่ได้ที่จะยิ้มและยกมือขึ้นและพยักหน้าให้เขาคุณผ่านการทดสอบวันนี้คุณทำเซอร์ไพรส์มากมาย ไปที่รายการที่สองกันพวกเราทั้งหกจะแสดงให้คุณเห็นลงคะแนนเสียงและจักรพรรดิมากกว่าครึ่งเห็นชอบแม้ว่าคุณจะผ่านการทดสอบก็ตาม ใช่ข้าขอให้ฝ่าบาททรงดูแลด้วยเสี่ยวซานหมุนเป็นวงกลมแล้วทำความเคารพจักรพรรดิทั้งหมดที่อยู่ที่นั่น เมื่อเสี่ยวเหมยกำลังเผชิญกับเวทีนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะความลับของเสี่ยวซานก็คงจะผ่านพ้นไปไม่ได้แต่ตอนนี้เสี่ยวซานกำลังเผชิญหน้ากับมัน การตอบรับจากจักรพรรดิสวรรค์ทั้งหกนั้นง่ายมาก ยกมือขึ้นถ้าคุณเห็นด้วย จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวว่าเขาเป็นคนแรกที่ยกมือขึ้น จักรพรรดิสวรรค์ที่อยู่ข้างๆเขาก็ยกมือขึ้นเช่นกัน จักรพรรดิอีกสี่องค์ไม่ลังเลและยกมือขึ้น ความสามารถศักยภาพและบทบาทที่ทางซานได้แสดงให้เห็นก่อนหน้านี้สำหรับอาณาจักรริเช่นล้วนได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิสวรรค์ ในตอนนี้ระหว่างการต่อสู้กับหลงหยางเขาใช้พลังงานชีวิตเพื่อหลอมรวมเปลวเพลิงเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับหลงหยาง จักรพรรดิในปัจจุบันล้วนมีพลังมากพอที่จะสัมผัสได้ การดำรงอยู่ดังกล่าวสามารถนำมาซึ่งผลประโยชน์แก่อาณาจักรริเช่นได้ในอนาคตเท่านั้นแม้ว่าสนามการกีดกันชีวิตของเขาจะพิเศษมากแต่ข้อเสียก็ชัดเจนเช่นกัน เผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่ใช่การดำรงอยู่ที่สามารถแข่งขันเพื่อผลประโยชน์ใดๆ ในระดับสุดท้ายคุณต้องรับบัพติศมาโดยพลังที่ฉันปรากฏในสภาศาลบรรพบุรุษ ระดับนี้เป็นการทดสอบความยืดหยุ่นของเจ้าเมืองและการต้านทานการกระแทกหลายครั้ง ฉันคิดว่าคุณลืมมันไปได้แล้วคุณมีได้รับการอนุมัติจากเสาจักรพรรดิทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ทันทีที่เสาจักรพรรดิถูกเปิดใช้งาน ไม่ว่าคุณจะโดนพลังใดพลังชีวิตของคุณก็จะหลอมรวมเข้าด้วยกัน และจะไม่มีผลกระทบใดๆเลย จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เสี่ยวซานตกตะลึงครู่หนึ่งและกล่าวว่า ฝ่าบาทการซักถามของข้าถือว่าผ่าน อืมผ่านไป จักรพรรดิเทียนหยางยิ้มและพยักหน้าเสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆในใจถ้าเสี่ยวเหมยรู้ว่าเขาผ่านการซักถามอย่างง่ายดาย มันจะไม่ยุติธรรมเหรอ นี่เป็นเรื่องง่ายจริงๆ ขอบคุณสำหรับการยอมรับฝ่าบาท เสี่ยวซานคำนับจักรพรรดิสวรรค์ทั้งหกอีกครั้ง จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณยิ้มและกล่าวว่า อย่าขอบคุณพวกเราเลยคุณคือบรรพบุรุษของต้นไม้ที่เป็นตัวแทน ฝ่าบาทเทียนหยางกล่าวว่าตอนนี้คุณค่อนข้างเหมือนกัน ดังนั้นการดำรงอยู่ของชูซูตัดสินจากตราประทับแห่งชีวิตของคุณฉันยังเห็นด้วยอย่างมากกับคำกล่าวนี้จากมงกุฎตอแห่งเทียนหยาง อย่างน้อยที่สุดในชีวิตของฉันคุณคือคนที่มีระดับชีวิตสูงสุดที่ฉันเคยเห็นมา เสี่ยวซานดูเขินอาย ฉันเสียใจด้วยกับเรื่องของคิงคองด้วย จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณกล่าวอย่างโกรธเคืองว่าคุณขอโทษฉันไม่เชื่อว่าคุณไม่รู้ว่าชูซูกำลังจะโจมตีเขาหากปราศจากชูซูคุณกล้าที่จะยั่วยุจักรพรรดิโดยตรงหรือไม่ เสี่ยวซานไม่ตอบเพียงยิ้ม จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวว่าฉันจะไม่พูดอะไรที่กลับไม่ได้ต่อมาเมื่อมีเวลาฉันจะไปที่เมืองไม้เป็นการส่วนตัวเพื่อไปเยี่ยมบรรพบุรุษของต้นไม้ซึ่งถือได้ว่าเป็นคำขอโทษต่อบรรพบุรุษของต้นไม้แทนเรา เผ่าพันธุ์มรดกของเขาเป็นปัญหาของเราจริงๆ จักรพรรดิสวรรค์ทั้งหมดพยักหน้าเล็กน้อยการซักถามของเสี่ยวซานนั้นง่ายมาก มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการสังหารจักรพรรดิคิงคองของชูซูนั่นเป็นเครื่องยับยั้งอันทรงพลัง ใครจะกล้าโจมตีเขาและตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองในเมื่อเขาไม่แน่ใจว่าบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นเป็นอย่างไร จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวว่า ฉันขอประกาศว่าต่อจากนี้ไปจินเหมียวหลินจะกลายเป็นเจ้าเมืองไม้อย่างเป็นทางการ เขาต้องการพลังเช่นเดียวกับเจ้าเมืองของเมืองใหญ่ๆ เขายังเป็นส่วนสำคัญของอาณาจักรริเช่นของฉันและมีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมทุกอย่างในศาลบรรพบุรุษ ใช่ จักรพรรดิสวรรค์พยักหน้าเล็กน้อยไปในทิศทางเดียวกัน จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวว่า มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องหารือกันต่อไปจินเหมียวหลินบอกทุกคนเกี่ยวกับแนวคิดที่เป็นกลางของคุณ ก่อนที่จะนำไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่ออภิปราย เรามาหารือกันด้วยตัวเราเองรวมความคิดของเราเป็นหนึ่งเดียว เสี่ยวซานเข้าใจในใจว่าถ้าจักรพรรดิเทียนหยางยินดีจะพูดเช่นนี้ เขาได้แสดงการสนับสนุนให้เขาแล้ว ทันทีที่เขาพยักหน้าและเล่าความคิดที่เขาบอกกับจักรพรรดิเทียนหยางก่อนหน้านี้ต่อหน้าจักรพรรดิคนอื่นๆ เมื่อฟังคำพูดของเขาจักรพรรดิสวรรค์ก็ตกตะลึงเล็กน้อยในตอนแรก แต่ค่อยๆได้ยินรสชาติบางอย่าง แน่นอนเมื่อเสี่ยวซานกำลังเล่าเรื่อง เขาไม่ได้พูดในสิ่งที่เขาพูดกับจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงว่าเขาสามารถลิดรอนอาณาจักรเทียนยูแห่งชีวิตในอนาคตได้ท้ายที่สุดนี่ไม่ใช่สิ่งที่จะพูดง่ายๆได้และจะมีปัญหาใหญ่ตามมา แม้ว่าจักรวรรดิเทียนยูและจักรวรรดิบริเชนจะถูกต่อต้านอย่างลับๆแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังมีความกลมกลืนกันในด้านสว่าง นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างจักรพรรดิสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิสวรรค์ต้นมะเดื่อและจักรพรรดิปีศาจอมตะนั้นใกล้เคียงกันมาก ยิ่งกว่าจักรพรรดิสวรรค์องค์อื่นๆดังนั้นเมื่อเสี่ยวซานพูดถึงเรื่องนี้ เขามักจะพูดถึงประโยชน์ขององค์การทำเช่นนั้นสำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเช่นเดียวกับเมืองใหญ่และเผ่าพันธุ์ใหญ่